นะครับหลังจากนอนที่เขื่อนน้ำพุงนะครับสองคืนแล้วนะครับชมบรรยากาศนะครับนะ นะครับสายน้ำแสงแดดนะครับและภูเขานะครับ บรรยากาศลมเย็น ชิวๆนะครับที่เขื่อนน้ำพุงนะครับท่านไหนอยากจะมานะครับก็เชิญชวนได้นะครับที่เขื่อนน้ำพุงให้มาทางด้านหลังนะครับนะเข้าทางด้าน ที่เขามีการจะเคยจัดงานอีสานเขียวนะครับอย่าไปหน้าเขื่อนนะครับมาหน้าเขื่อนนั้นขับรถไปชมวิวได้นะครับนะแต่ถ้าท่านจะมาพักกลางเต็นท์นะครับให้มาที่ทางด้านท้ายเขื่อนนะครับบรรยากาศดี นะครับท่านไหนชอบประเภทตกปลาหาปลาด้วยนะครับก็ นำเบ็ด นะ อุปกรณ์หาปลามาด้วยนะครับนะเขาไม่ได้หวงนะครับอยู่ที่ความสามารถท่านจะหาได้เท่านั้นเองนะ วันนี้ผมก็จะเดินทางต่อไปที่กาฬสินธุ์เพื่อไปนอนเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์นะครับ <laughs> บรรยากาศตรงนี้นะครับลมเย็นชิวๆนะครับนะ ใครอยากมา พักผ่อนช่วงวันหยุดหรืออะไรก็มาได้นะครับเขื่อนน้ำพุงบรรยากาศเงียบสงบนะครับเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับพื้นหญ้าเขียวขจีนะครับนะ นุ่มสบายนะครับเวลากางเต็นท์เนี่ยนอนแบบ ฟินนะครับ นุ่มสบายไม่เจ็บหลังนะ นะครับพื้นหญ้านุ่มมากนะครับบรรยากาศยามเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับตรงช่องตรงนู้นนะครับนะ อย่างที่ผมถ่ายให้ชมกันนะครับ เพื่อนๆไบเกอร์หรือท่านไหนนะครับอยากจะมานะครับมาได้นะครับพื้นที่กว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มาแล้วก็เรื่องขยะอะไรก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับอย่าเอามาทิ้งที่นี่นะครับขยะนะเก็บหมดนะครับขยะ เรานำมาแล้วก็ต้องนำออกไปนะครับนะ เรื่องขยะถุงพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มาทำให้พื้นที่สกปรกนะครับเรามาพักผ่อนหาความสุขนะครับ บรรยากาศลมเย็นมากเลยนะครับนะ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับนะ ก็หาเครื่องดื่มเย็นๆมานะครับชุดปิกนิก อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับมาด้วยนะท่านจะได้รับความสำราญอย่างแน่นอน <laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อไปอีกนะครับที่กาฬสินธุ์นะครับ ก็มาที่นี่สายๆก็จะมีน้องวัวนะครับมากินหญ้าเป็นเพื่อนนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับตรงนู้นก็ก็จะมีการตกปลา นะครับตกปลาอยู่นู่นนะตกปลานะครับ นะ สายน้ำแสงแดดนะครับและสายลมนะครับ วิวทิวทัศน์ก็ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับรอบแวดล้อมไปด้วยภูเขานะครับนะ โล่งสบายตานะครับนะ